อันนี้เป็นผ้าขาวม้าผ้าเช็ดตัวที่ผมนำมาด้วย นี่คือเป็นกระเป๋าเป้เดินทางแล้วก็เสื้อ แค่นี้เองครับหมอนก็ไม่มีผ้าห่มก็ไม่มี นอนในเต็นท์ ท่านย้อนสอนอยู่ตลอดนะครับอดทนไม่ได้ก็ไม่ต้องมานะครับ ท่านจะเป็นพระที่แปลก แปลกคือไม่นิยมให้ผมชวนใครมาแล้วก็ไม่นิยมที่จะให้ ชื่อเสียงของท่านเป็นที่รู้จักกว้างขวางนะครับ ท่านปกปิดตัวท่านเองท่านชอบอยู่สมถะสันโดษ การศึกษาท่านสูงทีเดียวนะครับ แต่ท่านพึงพอใจในวิถีชีวิตแบบนี้ นี่คือบรรยากาศ ใกล้จะมืดคืนนี้ผมต้องนอนหนาวอีกแล้วเพราะว่า เสื้อผมยังไม่แห้งเลย นอนหลับฝันดีนะครับตอนนี้ผมต้องรอ นี่แหละครับผ้าห่มผม ก็คือเสื้อโค้ทหนึ่งตัว ดันไม่แห้งซะนี่นะครับคำนวณเวลาผิดไปสักเที่ยงวัน จนป่านนี้ยังไม่แห้งเพราะคน คืนนี้จะอยู่ยังไงก็คงต้อง ทนเหมือนท่านว่านะครับ นี่คือดินแดนที่เกี่ยวพันกับพญานาคนะครับสำหรับท่านใดที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค ผมพูดอยู่ในป่าซะด้วยนะครับขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง และเหล่านาคาทั้งหลายนะครับ คือพระอาจารย์ของผมท่านเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความเร้นลับของสถานที่ตรงนี้มีพญานาค ปกปักรักษาไว้นะครับเป็นหลายร้อยปีทีเดียว คือหลังจากท่านเดินทางที่ผมเล่าให้ฟังหลายวันก่อนท่านเดินทางมาเพื่อที่จะสึกนะครับเดินผ่านป่าแถวนี้ พอท่านเปลี่ยนใจเมื่อเห็นชีวิตการทำมาหากินของคนลำบากเปลี่ยนใจไม่สึก ท่านมาพักภาวนาที่นี่ ท่านก็ฝันนะครับ ท่านใช้คำพูดว่าฝันนะครับแล้วแต่จะตีความหมาย ส่วนตัวผมนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของนิมิตสำหรับท่านใดที่ปฏิบัติ ในเรื่องทางจิตก็พอจะทราบว่า มันก็เหมือนกับการฝันแต่มันเป็นฝันที่มีสติแค่นั้นเองนะครับเรียกว่านิมิต ถึงเรื่องเราสิ่งที่เร้นลับนะครับคือสถานที่แห่งนี้ ที่ไม่มีใครกล้ายุ่ง เมื่อเขาเหล่านั้นดูแลรักษาไว้ท่านเมื่อเห็นท่านมา เขาก็น้อมถวายท่านและก็บอกว่าถึงเวลาอันควรที่เขาจะต้องไปนะครับ เขาปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ไว้ให้ท่านเพื่อรอท่าน จากนั้นมาท่านก็ไม่ได้สึกนะครับท่านก็อยู่ในร่มกาสาวพัสต่อ ต้องกราบขอขมาโทษครูบาอาจารย์นะครับ เพราะว่าท่านเคยบอกไว้ว่าห้ามบอกชื่อวัดห้ามบอกชื่อฉายาท่านท่านขออยู่เงียบๆอย่างนี้นะครับ และตอนกลางวันผมไล่ไปเกี่ยวกับแทงน้ำนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ ก่อร่างสร้างวัดสำนักสงฆ์แห่งนี้ขึ้นมา ก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะครับในเมื่อหลังจากคืนนั้น เหล่าพญานาค เข้ามาปรากฏในนิมิตน้อมถวายที่ตรงนี้แด่ท่านและก็บอกว่ารักษาสถานที่ตรงนี้ไว้ให้ท่านเรียบร้อย การต่อมาท่านก็ ตั้งใจจะทำนุบำรุงสถานที่แห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นที่พำนักภาวนา ท่านก็อยู่สถานที่แห่งนี้ แทงน้ำเมื่อตอนกลางวันที่ผมไล่ไปก็เป็นเรื่องราวที่แปลกก็ตรงที่ว่าวันหนึ่งท่านเกิดการรำพึง คือการนึกคิดนะครับว่า เราจะสร้างต้นเริ่มต้นยังไงเพราะท่านไม่รับปัจจัยเงินทอง ตกคืนนั้นนะครับ ก็มีเหล่าทวยเทพมาเข้านิมิต ต้องตีความหมายคำว่านิมิตนะครับนิมิตก็คือฝัน ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเราก็คือฝันแต่สำหรับพระกรรมฐาน คำว่านิมิตนั้นเป็นเรื่องของสติควบคุมอยู่ในอารมณ์อีกแบบหนึ่ง สำหรับท่านใดที่ภาวนาก็คงจะพอทราบดี นี่เป็นสถานที่ป่า บรรยากาศเริ่มวังเวงขึ้นแล้วนะครับ คุยไปคุยมา ในขณะรอเสื้อแห้งเสื้อก็ยังไม่แห้งสักที โอ้โหตุ๊กแก พ่อคุณตัวเบิ่มเลยมาเยี่ยมกันนะเนี่ย คืนนี้ผมมีเพื่อนแล้วนะครับมีตุ๊กแกเป็นเพื่อน ตัวเบิ่มเลย มีตุ๊กแกเป็นเพื่อนโอ้โหเล่นไฟซะด้วยพ่อคุณ มึงอย่ากระโดดนะเว้ย กูเสียว มีตุ๊กแกเป็นเพื่อน รอผ้าแห้งครับรอผ้าแห้ง มีตุ๊กแกเป็นเพื่อน โอ้ตุ๊กแกเล่นไฟอ่ะ มึงห้ามกระโดดนะ เพื่อนผมคืนนี้ ตัวเบลเริ่มเลย อาบน้ำก่อนดีกว่า